อ่าลองกด
โอเคเปิดวาล์วหน่อยครับ
อันนี้น่าจะเปิดวาล์ว
อ่าตัวใหญ่เปิดวาล์วใช่ใช่
อันนี้เปิดวาล์ว
ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเจ้า Ferrari F สี่สามศูนย์ Novitec นะครับทุกคนนี่เลย นี่บอกเลยว่าวันนี้จัด Ferrari ให้ดูนะเพื่อนนะที่ไต้หวันนะครับนี่คันนี้แต่งเต็มทั้งคันนะเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นลิ้นล้อฟอสสั่งตัดช่วงล่าง เค ดับเบิลยู สเกิร์ตข้าง Novitec ชุดหลัง Novitec มี Scuderia ด้วยนะเพื่อนนะผสมเข้าไปนะเดี๋ยวให้ดูนี่ ข้างหลังจะอลังการนิดนึงนะปกติผมไม่ค่อยเห็น Ferrari F สี่สามศูนย์ ที่แต่งแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะหายากมากๆปกติรถเดิมก็ถือว่าน้อยมากนะเพื่อนนะแต่ว่าคันนี้คือ ทำทั้งคันจริงๆเพื่อนไม่ว่าจะเป็น part รอบคันเปลี่ยนเปลี่ยนล้อเปลี่ยนช่วงล่างโอ้โหหนักมากแล้วก็นี่ที่สำคัญห้องเครื่องก็ทำนะ ห้องเครื่องเป็นคาร์บอนหมดเลยเพื่อนโอ้โหสุดมาก สำหรับใครที่เป็นสาวกเจ้า Ferrari ฝากกดไลค์และกดแชร์คันนี้หน่อยอะเดี๋ยวเราไปรับชมคันนี้กันนั้นเพื่อนนะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันแล้วผมไป ไปครับทุกคนไปรับชมเจ้า Ferrari F สี่สามศูนย์ กันเลยครับผมไปหาพี่บิ๊กเลยพี่บิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมบอลครับผม
วันนี้ขออนุญาตมาชม Ferrari หน่อยนะพี่นะ
ได้ครับ
โอ้โหบอกเลยว่าคันนี้แต่งทั้งคันถูกไหมพี่บิ๊ก
สวยนะคันนี้สวยมากเพราะว่าเป็น เอฟ สี่สามศูนย์ นะครับแต่ติดตั้งคาร์บอนรอบคัน
อ่าครับผม
นะครับอ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนิดนึงนะเพื่อนว่า
detail
Ferrari F สี่สามศูนย์ คันนี้มีทำอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยอย่างด้านหน้ามีทำอะไรบ้างเนี่ยพี่บิ๊ก
อ่า เริ่มต้นด้วยครับ Front Lip ครับ Novitec Carbon ครับ
อ่าครับผม
อ่านะครับ
กันชนหน้าสี่สามศูนย์เดิมถูกไหมพี่
กันชนหน้าตัวนี้เป็นกันชนหน้าเดิมนะครับอ่าเป็นทรงเดิมเลย
อ่าครับผม อ่ะทุกคนเรามาดูตัวลิ้นหน้านะครับนี่
นะครับ
โหบางเข้าลูกมากเลยทุกคน แต่สวยมากสวยมากอันนี้เป็นกันชนหน้าเดิมนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว Scuderia มันจะเป็นเขี้ยวๆตรงนี้นะทุกคนนะนี่ตรงนี้เนาะเอาจริงกันชนก็คล้ายๆกันนะสีเป็น Rosso Corsa นะพี่เนาะ
ถูกครับแดงเฟอร์รี่นะครับ
อ่าครับผมสีแดงสวยมากเพื่อนนะก็เป็นของ Ferrari เลย signature เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างอย่างด้านข้างเป็นล้อฟอสถูกป่ะพี่
อ่าถูกต้องครับขอบยี่สิบครับ
อ่าครับผมอันนี้เป็น
สองชิ้น
ล้อสั่งตัดสองชิ้นนะเพื่อนนะตัวก้านเขาจะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตรงขอบแม็กตรงเนี้ยก็จะเป็นสีเงินนะครับเบรกเซรามิกโรงงานถูกไหมพี่
โรงงานเลยครับ
อ่าครับผมคาลิปเปอร์สีแดงนะเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีเปลี่ยนช่วงล่างมาด้วยเนาะ
อ่าคันนี้ใส่ เค ดับเบิลยู ครับผมนะครับอ่าวี
ก็คือโหลดให้เตี้ยลงด้วย
สาม ถูกต้องครับ
โอ้โหสุดมากปกติไม่ไม่ค่อยเห็นเฟอร์รี่แต่งแบบนี้ถูกไหมพี่
ขับขี่ดีมาก อืมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ขับเดิมๆกันมากกว่า
อ่า ใช่ใช่แต่ว่าคันนี้ก็คือเปลี่ยนหมดเลยนะเพื่อนช่วงล่างก็เปลี่ยนด้วยนะแล้วก็ตรงนี้ออปชั่นแน่นอนนะเพื่อนนะชิลเฟอร์รี่นี่
นะครับ
คู่นี้ก็ประมาณแสนกว่าแล้วนะเพื่อนนะแล้วก็สเกิร์ตข้างก็จะมีเติมคาร์บอนถูกไหมพี่บิ๊ก
อ่าใช่ครับเป็นทรง Novitec เหมือนกันนะครับ
อ๋อตรงนี้ก็คือเป็นทรง
อ่า
Novitec เหมือนกันก็คือมันจะมาเพิ่มกับตัวสเกิร์ตข้างถูกไหมพี่
ถูกต้องครับ
โอเคประมาณนี้อ่ะผมให้ดูล้อท้ายนะเพื่อนนะนี่ ยางหน้าจะเป็น สองสี่ห้า นะครับ ด้านหลังจะเป็น สามศูนย์ห้า นะเพื่อนนะ ก็ใหญ่ๆเลยประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูท้าย ด้านท้ายก็จะทำเยอะหน่อยถูกไหมพี่บิ๊ก
ใช่ครับด้านท้ายต้องต้องต้องทำเยอะนิดนึงเพราะโชว์ห้องเครื่องด้วย
อ่าครับ
นะครับอ่าเริ่มต้นเลยครับก็ wing หลังนะครับเป็น Novitec ของ สี่แปดแปด
อ่าครับ
นะครับลูกค้าต้องการมา custom ใส่กับ สี่สามศูนย์
อ่าครับผม
นะครับอ่าปรับระดับองศาให้ได้นะครับ
อ่าครับ
diffuser ครับ Novitec ครับหดๆแบบนี้เลยครับ
อ่าครับ
อ่ามีขี้ระบายความร้อนช่องระบายความร้อนนะครับ
นี่นะ อ่าครับผม คาดหลังเป็น Scuderia นะพี่เนาะ
อ่า ใช่ครับ
อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวผมไล่
อ่าเป็นคาร์บอน Prepreg เลย
เพิ่มให้อีกนิดนึงนั้นเพื่อนนะ กันชนท้ายเป็นเดิม เอฟ สี่สามศูนย์ นะ แต่ว่าเพิ่ม diffuser เป็นของตัว Novitec เข้าไปนะครับ คันนี้มีเปลี่ยนท่อด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับอันนี้แบรนด์จากญี่ปุ่นเลยนะครับ
อ่าครับผมนี่นะ
อ่าเป็นท่อแท้ตรงรุ่น
คันนี้ทำท่อทั้งเส้นนะเพื่อนนะ แล้วก็ตรงคาดหลังนี่ผมไม่ดู ถ้าเดิม เอฟ สี่สามศูนย์ ไม่ใช่ทรงนี้นะ อันนี้เป็นทรงของ Scuderia เพื่อนนะ เป็นคาร์บอนแบบนี้เลย และเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่อง วีแปดเอ็นเอ
เนียบมาก
เนาะพี่เนาะ
เนียบมาก
สวยมากเลยอะรถ
ห้องนี้เนียบมากจริงคันนี้
คันนี้บอกก่อนนะว่ารถสิบกว่าปีแล้วพี่เนาะ
เออดูสิ
รถสิบกว่าปีนั้นเพื่อนนะเพื่อนลองดูห้องเครื่อง
ดูรายละเอียดได้เลยอ่ะสะอาดหมดจด
กริบมากเลยอะห้องเครื่องอันนี้คือทำคาร์บอนเพิ่มถูกไหมพี่
เออ อ่าใช่ครับอ่ะเพิ่มเติมเลยแล้วก็ลุยต่อนะครับคือด้านด้านในนะครับอ่าด้านในจะเป็นคาร์บอนซ้ายขวาเลยนะครับ
อ่าครับ อ่าครับ
นี่ครับเป็นคาร์บอน Prepreg เลยนะครับ
อ๋อนี่เป็นคาร์บอนโอ้โห
นี่ ใช่ครับ
คือเขาเป็นทั้งทั้งชุดเลยนะเนี่ยเพื่อนโอ้โหสวยมากสวยมาก
ใช่ ตรงรุ่นใช้น็อตเดิมจุดยึดเดิมทั้งหมด
อ่าครับพี่ นี่นั้นเพื่อนเป็นคาร์บอนหมดเลยอ่ะโอ้โหอันนี้จะเป็นที่บังท่อถูกไหมพี่
อ่า ใช่ครับตัวนี้เป็นบางท่อแล้วก็แบรนด์แบรนด์นี้นะครับ
อ๋ออ๋อนี่จะจะเป็นแบรนด์ท่อเขานั้นเพื่อนนะเป็นของญี่ปุ่นเลยนะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีเปลี่ยนกรองนะพี่เนาะ
อ่าใช้ GruppeM ครับ
อ่านี่เป็นกรอง GruppeM นั้นเพื่อนนะโอ้โหแต่ห้องเครื่องคือสวยมากทุกคนผมไปดู
อืม
อันนี้รถสิบกว่าปีนะเนี่ย
เฮ้ยยี่สิบปะ
ยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบนี่ เออเออ
จำไม่ได้ เอฟสี่สามศูนย์ ปีไหนอะยี่สิบเลยเหรอพี่โอ้โห
กาปีเก้าศูนย์นี่
โอ้โหยี่สิบกว่าปีนะเพื่อนนะ
อืม
โอ้โหแต่ห้องเครื่องคือเจ้าของดูแลดีมากคันนี้มีอะไรเพิ่มอีกไหมพี่บิ๊ก
เออคันนี้ก็จะมีนี่ครับด้านเอ่อคีบระบายลมนะครับเป็นคาร์บอน
อ๋อจะเป็นตรงนี้
อ่า
คีบตรงนี้
ใช
จะเป็นคาร์บอนเพิ่มโอ้สวยมาก
่ นะครับ สวยสวยสวย
เป็นทรง Novitec เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ Novitec ครับ
ทรง Novitec ก็คือจะเป็นลายคาร์บอนแบบเป็นลายตารางถูกไหมพี่
อ่าเป็นลาย เอฟ วัน ครับลายหนึ่ง
เป็นลายเอฟ วัน
นะครับ
โอเคสวยมากแล้วก็จะมี wing ตรงนี้นะก็คือเป็นทรง Novitec ของ สี่แปดแปดเนาะพี่เนาะ
ใช่เลย
อ่านี่นั้นเพื่อน
ลูกค้าชอบตรงนี้ครับ
อ่าครับผมด้านหลังบอกเลยว่าโหดมากเดี๋ยวเราไปดูภายในเพิ่มนั้นเพื่อนนะ อ่ะ ภายในบอกเลยว่าเนียบมาก ทุกคนลองดูภายในเดี๋ยวโหเจ้าของดูแลดีมากเลยภายในจะเป็นสีเบจเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่นั้นเพื่อนภายในก็คือเจ้าของเขาจะเลือกมาเป็นสีแบบนี้เลย โลโก้เฟอร์รี่มีหมดเลยนะ พรมทุกอย่างเป็นพรมแดงนะเพื่อนนะ
นี่พวงมาลัยพวงมาลัยเป็นคาร์บอนนะ
อ๋อพวงมาลัยคาร์บอน
เออออปชั่นโรงงานนะ
อ๋อพวงนี้ก็น่าจะหลายแสนนะพี่เนาะใช่ไหม
เออใช่เนี่ยพวกออปชั่นภายนงภายในคาร์บอนหมด
น่าจะหลายแสน อ่าครับผมเรือนไมล์เป็นสีแดงนะเพื่อนนะอันนี้คิดว่าน่าจะ config เพิ่มนะนี่เรือนไมล์แดงเนาะ paddle shift ก็จะเป็นธงอิตาลีเลยเขียวขาวแดงนะครับพวกตรงนี้คาร์บอนตรงแอร์ก็จะเป็นคาร์บอนน่าจะ option หมดเลยเนี่ยผมให้ดูตรงอันนี้นะเพื่อนนะปุ่มสตาร์ทต่างๆนะเพื่อนนะปุ่ม R Auto อะไรตรงเนี้ยคือเนี้ยบมากเลยเจ้าของดูแลดีมากเลยแล้วก็แผงตรง อ่าตรงอุณหภูมิแอร์ก็เป็นคาร์บอนนะเพื่อนนะดูดิเห็นปะ แต่สวยมากเลยเนาะเจ้าของดูแลดีดีประมาณนี้คันนี้เบ็ดเสร็จเท่าไหร่อ่ะพี่บิ๊ก
ของแต่งเบ็ดเสร็จหน้ารวมกันน่าจะประมาณเจ็ดแสนประมาณนี้ใช่ครับ
ประมาณเจ็ดแสน โอเคครับผมประมาณนี้ได้เลยพี่บิ๊กถ้างั้นเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวฟังฟังเสียงท่อก่อนดิ
อ่าได้ได้พี่อ่ะ
อ่าฟังเสียงท่อก่อนฟังเสียงท่อก่อน
ฟังท่อนิดนึง อ่านเพื่อนเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อ เอฟ สี่ สามศูนย์ นิดนึงนะเสียงประมาณไหน
นี่ครับอันนี้ผมจะให้บอลเป็นคนเปิดปิดรีโมทด้วยตัวเองเลยนี่
อ๋อนี่คือรีโมทเขาเหรอพี่
อ่านี่รีโมทของของผมเองอันนี้ลูกค้า
อ๋อ
เอ่อใส่ท่อจากแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแต่ชุดรีโมทชอบของ
อ่าครับพี่
ที วัน Exhaust นะครับอ่าผมเลยเปลี่ยนทั้งระบบให้นะครับนี่รีโมทสวยงามครับ
อ่าครับผม อ๋อเป็นรีโมทตรงนี้
ใช่เลยสีดำ
อ่าครับผม
นะครับสวย
อันนี้แพงไหมนะพี่
ก็หมื่นกว่าบาทชุดหนึ่งพร้อมอ่ากลางๆครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้บอลกดเปิดปิดเลยนะครับอ่าโอเคอ่ะนี่นะ
ก็ถือว่าไม่แพงนะพี่เนาะ ไม่แพงไม่แพง ได้พี่บิ๊กอ่าได้ กดไงพี่
อันนี้เปิดอันนี้ปิด
โอเคพี่
เดี๋ยวผมจะสตาร์ทปิดก่อนจะได้ไม่ดัง
อ่าครับผม ได้พี่
ปิดตัวนี้แล้วเปิดตัวนี้
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรากดได้อุ้ยโอ้โห
อ่าโอเค
คือแบบน้ำหนักได้เลยนะเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมกดก่อนอ่ะน่าจะปิดนะ น่าจะปิดอ่ะลองฟัง อันนี้แค่สตาร์ทนะเนี่ย
อันนี้ปิดวาล์วครับปิดวาล์ว
อ่ะลองกด
โอเคเปิดวาล์วหน่อยครับ
อันนี้น่าจะเปิดวาล์ว
อ่าตัวใหญ่เปิดวาล์วใช่ใช่
อันนี้เปิดวาล์ว
ครับ
โอเคพี่
โอเคครับ
เสียงมันดังขนาดนี้เลยเหรอพี่บิ๊ก
โอ้ผมว่าลั่นมากเลยนะ
เสียงมันดังขนาดนี้เลยเหรอ
ดังจริงดังจริง นะครับ
แสดงว่าตอนแรกที่เบิ้ลคือปิดวาล์วถูกปะ
ปิดวาล์วครับเพราะคันคันนี้เขาถอด cat ด้วย
ปิดวาล์วก็ดังขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่คันนี้เขาถอด cat ทำ header ด้วยเลยดัง
โอ้โหทั้งเส้นเลยนะ
ดังสุดเลย
เปิดวาล์วนี่คือดังมาก
นะครับ อันนี้ปิดอันนี้เปิด นี่เปิดละ
เสียงคนละเรื่องเลยอะ
นะครับทำงานเร็วครับนี่ปิดปุ๊บ
อ่าครับผม ขนาดปิดวาล์วยังดังเลยนะพี่
ใช่ใช่
ดังมากโอเคประมาณนี้เดี๋ยวฝาก
โอเค
ไทวันหน่อยพี่บิ๊ก
นะครับยังไงฝากช่อง ฝากร้านด้วยนะครับผมใช้วันกรุ๊ปนะครับเรามีชุดแต่งคาร์บอนชุดท่อนะครับงานสีเราทำหมดนะครับผม
อ่าครับ อ่าครับผมปกติที่ร้านทำอะไรบ้างอ่ะพี่บิ๊ก
อ่า หลักเออหลักๆก็อย่างที่บอกครับงานคาร์บอนนะครับอ่างานท่อเสียงานสีงานชุดแต่งนะครับอยากได้แบรนด์ไหนอยากได้ชุดแต่งแบบไหนบนโลกใบนี้นะครับสอบถามเข้ามาได้เลยครับผม
อ่าครับ โอเควันนี้ขอบมากพี่บิ๊กขอบมากครับ
ยินดีครับยินดีครับบอลสวัสดีครับ
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้พามารับชมเจ้า Ferrari F สี่ สามศูนย์ นะครับเป็นไงสวยไหม ท่อดังมากเพื่อนโคตรดังเลยเอาเป็นว่าใครชอบฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยนะประมาณนี้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์และกดแชร์ด้วยคลิปหน้าจะมาถ่ายรถอะไรที่ไทวันอีกก็กดติดตามได้โอ้โหดับเครื่องแล้วแบบโล่งหูมากเลยนะใครชอบฝากแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย